คุณท้องอยู่ แฟนไม่ยอมรับว่าเป็นพ่อแล้วเขาก็ไปมีใหม่ นะครับอันนี้เกิดอะไรขึ้นอันนี้คุณเป็นของตายแล้วมันเกิดจากความเบื่อ นะครับมันเกิดจากความเบื่อคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากดึงกลับมาเนี่ยหนึ่งคือคุณโชคดีตรงที่คุณมีลูกครับ นะครับ คุณโชคดีตรงที่คุณมีลูกคุณมีไม้ตายอยู่เพียงแต่มันก็ต้องกลับมาวิเคราะห์เรื่องปมกันอีกครับ แต่ประเด็นของการท้องตรงนี้วันนี้ห้ามให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเข้ามายุ่งนะ ถ้ามีมือที่สามในรูปแบบของพ่อเราแม่เราพี่สาวเราญาติเราต่างๆพวกนี้เข้ามายุ่งเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วเดี๋ยวต้องด่ากันต้องโพสต์ประจานกันต้องอะไรต่างๆจนกลายเป็นคุณท้องไม่มีพ่อ อันนี้คือเตือนกันไว้ก่อน ถ้าเรื่องคนสองคนเนี่ยคุณต้องใช้หลักจิตวิทยา ในการแก้เกมถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ญาติเราพ่อแม่พี่น้องเราต่างๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาด่าแฟนของคุณคราวนี้มันไปกันใหญ่ อันนี้ต้องระวังนะครับใช่ไหมครับอันนี้ต้องกลับมาเรื่องปมครับคือคุณต้องเข้าไปทบทวนในสั่งจิตแฟนเก่ากินเร็วๆเดินเร็วๆปะแป้งทาทินผิว เป็นคนทำอะไรละเอียดละออเป็นคนที่เกรงใจคนเขามีบุคลิกภาพแบบไหนล่ะ คุณก็ต้องกลับมาเช็ค